สวัสดีครับ คณะกรรมการติดตามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองนิเทศติดตามตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ การเตรียมความพร้อมการประเมินภายนอกรอบ ห้า สมศ โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยครับ
วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประยง เลาลักษณ์จำยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบนายนพดลสิริโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศเพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัด และเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สถานศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด มีความรู้ความเข้าใจระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามารถนำไปสู่การขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ณ โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร โดยการนำของผู้อำนวยการสมศรีหลงชิน เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี สาม อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์
ไปเที่ยวห้างผู้ใดน้อถ่ายรูปให้คำถามจากใจ เจ้าบอกว่าเพื่อนร่วมทาง เพื่อนเบิ่งสตอรี่ดูมีความสุขใจ จัง แค่เพื่อนร่วมทาง หรือว่าเพื่อนร่วมใจ ตามกดไลค์ก็โพสต์ถึงไผ ซุมื้อเห็นแล้วบอกคือที่เฮาเคยคุยกันไว้ บัดยามผัวเพ้อสนอจังมาใส่ใจ โทรหายามใดก็มีแต่บอกยุ่ง งาน